สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการรีวิวห้าร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะในหัวข้อแชมพูนะคะสำหรับสาวผมมันผมร่วงแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะอ่าหลายคนจะสงสัยว่าเอ้ยผิวแพ้ง่ายเกี่ยวอะไรเออจริงๆผิวแพ้ง่ายก็เกี่ยวนะอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก็ขอเล่าก่อนเนาะว่าทำไมถึงมาทำคลิปนี้เพราะว่าตอนแรกนะที่แบบเคยมีคลิปที่แบบเฮ้ยแบบเราสะบัดผมจำได้ปะเออแล้วก็แบบเฮ้ยดูผมแบบ ผมสวยใช่ไหมเออแล้วก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ทริคที่แบบผมสวยอย่างนี้นะคะก่อนอื่นเลยก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะก็จะน่าจะต้องประสบปัญหาคล้ายๆเราก็คือแบบผมร่วงแบบสระผมทีคือแบบว่าร่วงเยอะมากร่วงนึกว่าเป็นโรคร้ายหรือแบบเวลาไดร์ผมแล้วโหผมร่วงเต็มพื้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะยิ่งเราไว้ผมยาวอย่างเงี้ยผมก็ยิ่งร่วงง่ายแล้วก็อีกหนึ่งปัญหาหนึ่งเลยนะคะคือผมมันแบบสระได้แบบบางทีสิบชั่วโมงคืออ่ะมันอีกแล้วสระอีกแล้วนะคะสำหรับงงมากสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างเราก็งงว่าอ่ะจะซื้อต้องต้องไปสระผมอีกเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนนะเราก็จะเป็นคนที่แบบก็ใช้แชมพูทั่วๆไปและที่หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือยี่ห้อไหนลดราคาก็ซื้อซื้อยี่ห้อนั้นเลยนะไม่เลือกเท่าไหร่ใช่ไหมเออแต่ว่าทีนี้พอใช้ไปสักพักรู้สึกว่าแบบเป็นสิวเป็นสิวตามตัวแต่ที่หน้าอกกับที่หลังอะไรเงี้ยเออก็ลองไปหาข้อมูลดูก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากตัวซิลิโคนนะคะซึ่งจะมีการใส่ในแชมพูบางยี่ห้อซึ่งถามว่าซิลิโคนนี้มันก็มีข้อดีคือแบบเวลาถ้าเราถ้าเราสระแชมพูที่มีซิลิโคนเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าผมมันนุ่มลื่นสลวยแบบพริ้วผมไม่พันกันอะไรเงี้ยเออตั้งแต่ครั้งแรกที่สระเลยอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบดูสวยเก๋แต่ว่าพอใช้ไปนานๆทำให้ผิวเราแบบอุดตันง่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดเป็นสิวได้ง่ายเนาะเออเราเลยต้องพยายามหาแชมพูที่แบบไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะมักจะใส่ในแชมพูก็คือสาร เอส แอล เอส หรือว่าโซเดียมลอริลซัลเฟตซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนสารช่วยลดแรงตึงผิวจะช่วยเหมือนชะล้างทำความสะอาดให้แบบผมเราสะอาดแหละเออแต่ว่าบางคนนี่คือเฉพาะบางคนค่ะก็จะแพ้ง่ายก็อาจจะแพ้สารตัวนี้ได้เหมือนกันเราก็เลยพยายามจะเลือกแชมพูที่ไม่มีส่วนผสมของซิลิโคนไม่มีส่วนผสมของ เอส แอล เอส แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเลือกแชมพูที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะจริงๆแชมพูที่สกัดจากธรรมชาติมันก็หลายๆยี่ห้อมันก็ดีแต่ว่าบางทีเหมือนแบบความรู้สึกของคนใช้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยตอบโจทย์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเออทีนี้เราก็จะมาดูผู้เข้ารอบนะคะเป็นแชมพูที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะไม่มีไม่มีซิลิโคนไม่มี เอส แอล เอส แล้วก็เหมาะกับสาวผมร่วงผมมันแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะตัวแรกเลยนะคะที่เข้ารอบนะคะคือตัวนี้นั่นเองนะคะ ให้ดูนะคะ ก็คือเป็นตัว kaff and Co แชมพูนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมี Essential Oil ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะมีสองสูตรจะมีสูตรที่เป็นมะกรูดอย่างเดียวเลยสูตรหนึ่งนะคะแล้วก็อีกสูตรจะเป็นตัวมะกรูดผสมขิงนะคะซึ่งเราเนี่ยก็จะใช้สูตรมะกรูดอย่างเดียวนะคะเหตุผลก็คือราคาถูกกว่านั่นเอง <laughs> เออสาวงกนะคะ อ่ะเล่าความรู้สึกก่อนเนาะหลังใช้ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราสระเนี่ยอย่างวันนี้จริงๆเราก็สระตัวนี้เนาะมันก็จะแบบหลังใช้แล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมแบบสะอาดพริ้วสวยพริ้วสวยจริงๆทุกคนดูแบบพริ้วสวยแล้วก็ ดูแบบผมสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จริงๆอ่ะมันเหมาะกับสาวผมมันด้วย เพราะว่าอย่างถ้าสระอย่างเงี้ยก็คือ สองวันคือเอาอยู่นะสมมติว่าสระวันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ไม่ต้องสระก็ได้วันมะรืนค่อยสระก็ได้ก็คือเหมาะกับคนที่เกียจแบบไม่ต้องสระผมทุกวันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็ อย่างถ้าเกิดแล้วเพื่อนๆสนใจอยากจะไปตามน้องตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด สามร้อยมิลลิลิตร นะ ถ้าเป็นสูตรที่เราใช้ตัวนี้สูตรมะกรูดอย่างเดียวก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทบวกลบ ถ้าเป็นสูตรที่แบบผสมขิงด้วยเนี่ยก็จะ อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ บวกลบนะคะ ซึ่ง ถามว่าผสมขิงดียังไงก็คือ ถ้าเป็นสูตรที่มะกรูดอย่างเดียวมะกรูดจะช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ ส่วนถ้ามีขิงร่วมด้วยนะก็จะช่วยกระตุ้นการงอกใหม่ของผมอ่ะสมมติว่าเราแบบผมร่วงไม่เยอะอย่างเงี้ยที่มะกรูดอย่างเดียวอาจจะโอเคแล้วคือลดการร่วงก็โอเคแต่ว่าถ้าคนที่ผมแบบผมเริ่มบางแล้วอาจจะต้องใส่ขิงร่วมด้วยเพื่อกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมด้วยก็ลองดูเนาะแต่ว่าอย่างเราที่เราเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันก็ถูกกว่า <laughs> ลองเอามาลองดูก่อนเอาเอามะกรูดเดี๋ยวมาลองก่อนน้ำมะกรูดเดี๋ยวโอเค work ก็คือ work เพราะว่าราคามันก็สองส่วนนี้ก็ต่างกันก็เกือบร้อยหนึ่งนะเออนะอืมแหละแต่ว่าก็อย่างที่ประทับใจมากก็คือใช้แล้วผมมันร่วงน้อยลงเห็นได้ชัดจริงๆอย่างเวลาสระผมตอนที่ร่วงระหว่างสระหรือร่วงระหว่างใดคือน้อยลงจริงๆเลยทุกคนไปตามได้เลยนะอืมอีกตัวนึงเนาะที่รู้สึกว่าใช้แล้วชอบเหมือนกันนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะแท้ๆนะคะเป็น อีฟโรเช่ นะคะสูตร Anti Hair Loss นะเดี๋ยวให้ดู เอ๊ะตัวนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วแชมพูของ yvesrocher เนี่ยก็จะมีหลายสูตรด้วยกันเลยเนาะจะมีสูตรแบบสูตรผมทำสีสูตรผมแห้งง่ายสูตรผมแห้งอะไรเงี้ยคือมีหลายสูตรเลยแต่ว่าที่เราใช้แล้วชอบจะเป็นสูตร anti hair loss สูตรนี้เนาะซึ่งของ อีฟโรเช่ ก็คือเขาจะขึ้นชื่อเรื่องเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเหมือนกันแล้วก็ความรู้สึกหลังใช้นะคือผมนุ่มดูสุขภาพดีเหมือนกันแต่ว่า ข้อเสียของนางนิดนึงนะอาจจะแบบด้วยที่ว่านางไม่นางไม่ได้เป็นแชมพูสำหรับคนผมมันนะเพราะฉะนั้นเวลาใช้แล้วอ่ะอ่าแบบ วันรุ่งขึ้นอาจจะต้องสระผมแล้วคือแบบว่าถ้าเป็นคนผมมันก็อาจจะเอาไม่ค่อยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเทคนิคบอกตอนท้ายคลิปนะว่าเออถ้าถ้าสาวผมมันอยากใช้นางต้องทำยังไงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมาบอกราคาก่อนเนาะอันนี้คือสามร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันเลยราคาอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทไม่เกินสองร้อยนะคะก็แล้วแต่มันจะมีแบบมีจับเป็นโปรซื้อคู่อะไรเงี้ยก็คือได้ราคาถูกก็คือดีนะของดีในราคาร้อยกว่าบาทนะทุกคนเออไปตำได้ทีนี้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเออถ้าเกิดว่าคุณเป็นสาวผมมันนะแต่คุณอยากอยากลองใช้ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็มีวิธีแก้ให้คุณนะคะก็คือแทนแท้เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น rinsing vinegar with raspberry นะคะหรือพูดง่ายๆคือเป็นน้ำส้มสายชูที่สกัดจาก raspberry นะคะคือตัวนี้หอมมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวดม อืมหอมแบบหอมแบบขนมแบบขนมวัยใสอะขนมแบบสาววัยใสหวานกรุบอะทุกคนเออมันแบบ ดีมากสาวหวานเลยอะเออซึ่งตัวเนี้ยแนะนำให้ใช้นะคะ คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งถึงสองครั้งพอเนาะคือจะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ rinse เอาไว้ดีท็อกเส้นผมช่วยปิดเกล็ดผม ถ้าเราแบบหมักไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะมันจะทำให้เหมือนความมันอะลดลงแต่ก็อย่าหมักไว้นานเนาะอย่างสมมติว่าอย่างเวลาของเราใช่ไหมเวลาเราสระผมเสร็จก็จะแบบเท rinse ลงไปเลยอะแล้วก็สักสามสิบวิก็ค่อยล้างออกไม่ต้องไม่ต้องทิ้งไว้นานนะถ้าทิ้งไว้นานเกินเกรงว่าผมจะเสียได้ทุกคนเออเทแป๊บเดียวแล้วก็ล้างออก ซึ่งแบบความรู้สึกหลังใช้ทุกคนคือแบบ คือพอตั้งแต่พอใช้เสร็จใช่ไหมพอไดร์ผมมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน feel good มันผมมันนุ่มสลวยแบบว่าแล้วพอออกไปเดินข้างนอกนะพอลมพัดมันแบบผมมันแบบ texture มันปลิวแบบนุ่มสลวยจริงๆแล้วก็ แล้วก็ปลิวตามแรงลมแบบพวงนางเอกหนังเลยอะทุกคนเอาเออแต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะ <laughs> เออแต่ว่าวันที่ใช้คือแบบ นุ่มสลวยหอมหอมมากจริงแล้วก็แบบหอมจนแบบเดินผ่านคนเหลียวหลังอันนี้พูดจริงคือหอมจนคนเหลียวหลังก็ ดีมากๆตรงที่ว่าถ้าพอใช้คู่กับแชมพูตัวนี้ใช่ไหมที่แบบนางไม่ค่อยคุมความมันเท่าไหร่แต่พอใช้คู่กับเนี้ยมันก็คือทำให้ผมมันช้าลงก็สองวันสระผมทีได้นะแต่อันนี้ก็ไม่ต้องใช้บ่อยนะคืออาทิตย์เป็นหนึ่งหรือสองครั้งพอ อืมก็คือแบบดีมากๆเหมือนแบบเจออะไรที่ใช่จริงๆนะ <laughs> ลืมบอกราคานะคะเมื่อกี้ตัวที่เป็นตัวน้ำส้มสายชูจากราสเบอร์รี่ตัวนี้นะของ yvesrocher นะก็คือขนาดนะคะ สี่ร้อยมิลลิลิตร นะคะก็ราคาอยู่ที่ประมาณสามร้อยนิดๆนะคะอันนี้ก็ใช้ได้นานมากๆก็คือคุ้มมากๆเลยจบแล้วนะเป็นรีวิวสำหรับเฉพาะที่เราเคยใช้นะเป็นแชมพูที่แบบ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะแล้วก็เหมาะสำหรับผมมันผมร่วงแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนี่คือที่แบบลองใช้มาทั้งหมดรู้สึกว่าชอบจริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะประสบปัญหาใกล้เคียงกันเนาะแล้วก็เกิดแบบมีแชมพูที่อยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้เนาะแบ่งปันกันเผื่อแบบว่าเพื่อนๆคนอื่นที่เขามาดูคลิปแล้วเขามีปัญหาตรงนี้อยากจะลองใช้ก็จะได้มีช้อยอื่นเป็นทางเลือกได้เหมือนกันเนาะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะที่มีปัญหาคล้ายๆกับเราเนาะผมสวยเป็นองค์ประกอบหนึ่งของความสวยของผู้หญิงทุกคนคือจะแบบหน้าสวยอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมผมก็ต้องสวยด้วยอย่างน้อยแบบ อ่ะสมมติว่าวันนั้นไม่ได้แต่งหน้าหรือเออใส่แมสเขาไม่เห็นหน้าเราใช่ไหมแต่อย่างน้อยแบบเฮ้ยหันเราหันหลังแล้วแบบผมเราสวยดูดีทุกคนมันก็แบบ เฮ้ยดูแบบหน้าทะนุถนอมใช่ปะเออ <laughs> นั่นแหละถ้ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ